สวัสดีค่ะ วันนี้นุชจะพามาเตรียมกุ้งก่อนที่เราจะนำไปปรุงอาหารนะคะ แบบแรกนะคะ นุชจะเอาไว้ทำกุ้งต้มยำนะ นุชก็จะไม่ อ่า ไม่ลอกเปลือกนะ นุชก็จะผ่าด้านหลังออกแล้วก็ดึงเส้นดำออกนะคะ แล้วก็ตัดหนวด ตัดปลีกุ้งออก ตัดขากุ้งออกแค่นี้นะคะ แล้วเราก็ล้างน้ำแช่ตู้เย็นเก็บไว้ปรุงอาหารได้นะคะ อีก อีกอย่างหนึ่งนะคะ นุชก็จะเอาไว้ เอ่อ ทำพวกผัดกะเพรา หรือจะทำต้มยำแบบที่เราลอกเปลือกก็ได้นะ นุชก็จะเริ่มต้นที่ตัดตาตัดปลีกุ้งออกแล้วก็ตัดขานะคะ อันนี้นุชใช้ เอ่อ ใช้ช้อน ช้อนข้าวนะ ช้อนกลางอะ ในการลอกเปลือกกุ้งออกนะคะ แล้วก็ลอกไป เราก็จะเหลือในส่วนของหางกุ้งข้อสุดท้ายเอาไว้นะคะ ตอนที่เราผ่าหลังดึงเส้นดำนะ ตรง เอ่อ เปลือกกุ้งข้อสุดท้ายอะค่ะ นุชจะตัดลงในตัวกุ้งนิดนึงนะ เพื่อให้เส้นดำขาด เราจะได้ดึง ดึงเส้นดำออกได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะดึงแค่ทางส่วนหัวด้านเดียว เพราะว่าทางด้านหางอะเราได้ตัดเส้นดำให้เขาขาดออกจากกันไปแล้ว เมื่อเราปอกเปลือกกุ้งแล้วก็ดึงเส้นดำออกหมดแล้วนะคะ นุชไม่ได้ล้างน้ำนะ นุชก็จะไปหมักเกลือ นุชใช้เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็แป้งมันสำปะหลังเนี่ย สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ แล้วแต่ปริมาณกุ้งนะคะ แล้วก็นวดนวดนวดผสมให้แป้งแล้วก็เกลือนะคะ เกลือละลายเนาะ แล้วก็แป้งเข้ากับกุ้งดีแล้วเนี่ย นุชก็นำตรงเนี้ยไปแช่ตู้เย็นนะ ขั้นต่ำแช่ไปเลยนะคะ หนึ่งชั่วโมงนะ แล้วหลังจากนั้นอ่ะเราก็มาล้างน้ำ นุชล้างสามน้ำนะคะ เมื่อล้างน้ำเสร็จแล้วเนี่ย กุ้งตรงเนี้ยเราก็ไปปรุงอาหารได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ปรุงอาหารนะคะ ให้เอากุ้งตรงเนี้ยไปแช่ฟรีซเลยนะคะ กุ้งที่มีเปลือกก็แช่ฟรีซไปได้เลยนะ เราก่อนที่เราแช่ฟรีซเนี่ยเราล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ พอเราเอ่อละลายน้ำแข็งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ปรุงอาหารได้เลย วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ